นโอ้ตัวใหญ่ตัวใหญ่โอ้กี่ตัว โอ้โอ้ โอ้ ครับผมพี่น้องสวัสดีครับอีกคลิปหนึ่งนะครับอีกบ่อหนึ่ง นะเรายังอยู่ที่สวนฟาร์มสวนเกษตรนะครับ นายศักดิ์ชัยยอดเยี่ยมคือเก่าพี่น้อง นะเป็นบ่อที่3แต่ว่า ไม่ใช่บ่อแถมนะครับเป็นบ่อ ขายนะครับเป็นบ่อเหมากันอยู่ 14,000 ครับ วันนี้3บ่อเลยครับ ก็จะมี3บ่อ2คลิปนะครับจะมีคลิปก่อนหน้านี้ด้วย1คลิปนะ2บ่อแรก เอา ได้11คนนะครับ ก็ตกกันอยู่ประมาณคนละพัน ตีไปคนละ1,300 1,300แล้วก็การเรียงก็จะอยู่แบบจัดฟันปลาครับ เอารอลุ้นสักหน่อยครับปลาจะประมาณไหนพี่น้อง โอ้ยขึ้นมาแล้วครับ โอ้ยเริ่มรื้อไม้เริ่มรื้อไม้เริ่มขึ้นมาแล้วครับ บัมบุมบัมมาแล้ว นี่ครับ ปลาเริ่มขึ้นแล้ว ทีนี้กำลังเตรียมครับเตรียมที่แต่ละที่แต่ละจุดตามเบอร์ตัดไม้ตัดอะไรออกบ้าง ฝั่งนู้นจะแคบหน่อย แต่จะยืนแบบ สลับฟันปลากันครับ อะไรเอาหรือยังเอาหรือยัง เดี๋ยวเดี๋ยว นี่มันมองกันไม่เห็นบังต้นไม้ <coughs> อ้าวตอนนู้นไปแล้ววิว พุ่งเอาเหพุ่งออกจาก โอ้ มีโดนสายไฟเอ้ย ทางนี้ยังไม่โยนทางนี้ยังไม่วาน รอกันรอกัน เอา <laughs> โอ้โอ้โอ้เอาละครับเอาละครับโอ้ เจ้าสะโอ้ตัวใหญ่ตัวใหญ่ โอ้ แหกขาระวังเลย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเอาเอา พี่น้องเอาละครับผม เอาสู้กันก่อนสู้กันก่อน แห่แรกสู้กันก่อนเอา
สู้กันก่อน
ทำอะไรตั้งแต่แหแรก บาดมาแล้วครับผม โอ้กอดเลยกอด <laughs> กอด โดนสายไฟด้วยเอาขึ้นไปแล้วกอดขึ้นคนแรกไปแล้ว มา ตรีทางนี้ครับตรีขึ้นแล้วเปิดเอาตัวใหญ่อยู่ตรงนี้พี่น้องโอ้โหกี่ตัวกี่ตัว ตรีน่าจะ สองตัวครับ โอ้ตรงนี้สองโอ้โหดูทางนู้นทางนู้นเอาเอาเอา โอ้เอา พี่น้องสองสามสี่ ปั๊บปั๊บทางนู้นทางนู้นโอ้ตัวใหญ่ตัวใหญ่โอ้กี่ตัว โอ้โอ้ โอ้ โอ้ ว้าวว้าวว้าว โอ้สามสี่ตัวครับแหขาดแป๊ดแป๊ดอยู่ ตรงนี้ไม่ต้องเชียร์ครับข้างๆได้มาเหมือนกันครับไม่ต้องมีเสียงเชียร์ครับเขาเข้าป่ามาแล้ว <laughs> หลายตัวเลยครับผมนี่ครับตรงนี้ไม่ต้องเชียร์ครับได้มา5ตัวครับผม นี่ โอ้โหแล้วเปี้ย ผักเงี้ยงครับผักเงี้ยงครับ อ้าวตรงนู้นยังมีคนดึงอยู่ครับยังมีคนดึงอยู่ครับ เอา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  เออสู้อยู่กี่ตัวนู่นน่ะ เอาเอาเอาน่าจะสองหรือสามครับไม่รู้ หนึ่ง สองอ๋อมีหนึ่งแต่ปลานินครับน่าจะหลุดตัวหนึ่ง มา ปูดขอใหญ่ๆแน่ วับนี่ เม็ดอยู่ทางนี้เฉียด เอามันต้องมีเข้าบ้างเลยนะ มีเม็ดอยู่มีเม็ดอยู่ บึบบึบเม็ดแล้วครับเม็ดแล้วครับ อ้าวโอ้กอดกอดกอด เอากอดเชียร์ดังๆหน่อยกอด อ๋ออ๋อ อ๋อแหคุณปุ้ยแหขาด อย่านะอย่าสมชื่อนะแห <laughs> อย่าเอาตามชื่อแกเด้อ ไหนอ่ะเอาทำไมมันเงียบอ่ะ เอายังอยู่ครับยังอยู่เอา น่าได้มาตัวหนึ่งครับ บึกตัวหนึ่งนินสองสามตัวครับ โอ้โอ้โอ้ทางนู้นทางนู้น ทางนู้นยังโดนอยู่ เอาอยู่ๆแหก็พุ่งมาจากต้นมะพร้าวครับผม เหมือนโดนแหอยู่ครับ ตรงเนี้ยตรงยอดมะพร้าวตรงเนี้ย มันไกลพี่น้องซูมยากนิดนึงครับ เข้าไหมเข้าไหมโอ้เข้าอยู่ครับ ตัวหนึ่ง มาเอาอยู่ใกล้ๆพอครับ จะเข้าอีกไหมจะเข้าอีกไหมเม็ดอะไรข้างล่าง มาสองผืนนี้ดึงมาพร้อมกันครับ เอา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 มีครับมี สงสัยลูกมะพร้าวว่าดึงบึกกักกึกกักโอ้โห ปึ๊บปึ๊บปึ๊บโอ้ตัวไม่ใหญ่ครับ น้าวได้ปลานินมาด้วย ฝั่งนู้นเป็นไง ฝั่งนู้นเป็นไง ปลานินปลาตะเพียนหลุดปลานิน เอาปลาใหญ่เข้าข้างแล้วมั้ง เอากำลังสาวขึ้นครับสามสี่ผืนจะมีใครโดนไหม จะมีใครโดนตัวใหญ่ไหมครับปึ๊บปึ๊บ ยังครับ แล้วแหก็พุ่งออกมาครับปูด ตวดนี่ เห็นเม็ดอยู่แถวนี้เองน่าจะเข้านะครับ เอา
จับบัตรเชียงโดงที
ปึ๊บปึ๊บ ไอ้ยะไอ้ยะ ไอ้ยะไอ้ยะ ปึ๊บ ใส่ไหนครับใส่ไหนครับ
ไปน้อยๆว่าท่านมีมวยดอก
ใส่น้อยๆใส่น้อยๆ ปึ๊บปึ๊บ โอ้ไม่น้อยเท่าไรครับ ปึ๊บปึ๊บนะแหนเหนียวสักอย่างครับยกอย่างเดียวครับ อ้าวทางนู้นรอบสองครับเป็นจังโอ้เข้าอีกแล้วเข้าอีกแล้ว เข้าอีกแล้วครับ น่าจะอยู่นะน่าจะอยู่นะ อยู่ไหมอยู่ไหมโอ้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  โอ้ตัวใหญ่ครับตัวใหญ่ โอ้รอบแรกกับรอบสองได้แต่ตัวใหญ่เลยครับ เอาแล้วครับเอาแล้วครับนี่ วานเอา นะครับ วานสูงครับวานสูง เอาแล้วครับเอาแล้วครับฟากนู้นโดนตัวใหญ่นู้น โดนเสื้อเขียวทางนู้น เอาเดี๋ยวไปดูครับเขาโดนตัวใหญ่อยู่ ไปทันไหมเอาไม่ทันพี่น้องน่าจะไม่ทันเอาซูมดูครับ เห็นปลาใหญ่กำลังดึง ปืด อยู่ไหมอยู่ไหม อยู่ครับอยู่ครับ อ้าวเรียบร้อยไปหนึ่ง หลุดบ่ เอ้ยยัง
ชื่น
เอาเฮแต่ชื่อดาวอีกแล้ว โอ้โอ้ ติดไม้ติดไม้ เอาครับกองเชียร์ดีเด่นนะครับ เชียร์ให้ขาดครับเป็นกองเชียร์ที่ดีเด่น <laughs> เอาครับมันตัวหรือสองตัวครับกักกักกัก เราโพรงไม้แล้วมั่งปลานิล ตัวหนึ่งครับตัวหนึ่ง อ๋ออันนี้ตัวหนึ่งโอ้ตรงนั้นปลานิลใหญ่อีกแล้ว ปลานิลตัวใหญ่ครับ เอาละครับอยู่ครับแหก็พุ่งมาจากป่ามะพร้าวโย ว่าป่ามันน่าจะซุกใต้โพรงใต้อะไรแล้ว ก็เก็บปลานิลใหญ่ไปสองแล้วครับ อ๋อปลานิลปลานิล นี่รอรุ้นโพรงครับมันเข้าโพรงแล้ว รอลุ้นตามโพรง เอาแล้วครับเล่นมุมแล้วครับเล่นมุมแล้ว สิไปไสอยู่มุมนี้แหละ มันเป็นกระเบื้องมันเป็นไอ้นั่นเยอะ ปลาน่าจะอยู่ใต้ซอก ตะเพียนครับเริ่มเห็นตะเพียนแล้ว อะไรกึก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  อู้ ปลาคลั่งสิกุกกักกุกกัก
វារត់យល់អីតែ
ตุนยังได้บ้าง
มันวิ่งชนครับ
นี่เอาอะไรยังไงวะ
เป็นซอกเป็นไม้ตียัน
โอ้ไตร
ปลามีครับแต่เอายากครับ
วิกรุวิกรุ
กรุกกรุกโอ้นี่เม็ดมาแล้วเม็ดมาแล้วมันออกมาบ้างแล้วเนี่ยโอ้ โอ้เฉียดโอ้
มีท่อไปนู่นด้วย
เอารอลุ้นครับรอลุ้นครับ เป็นฝั่งหรือมงหรือไม้กันแล้ว เอาตัวที่สองแล้วครับ ปลามันเข้าไปใต้โพรงนี่ครับมันเป็นโพรงเป็นแถบใต้กระเบื้อง มาสองแล้วที่เพลามีไหม นะครับทางนู้นกำลังไล่อยู่ครับ มาไหมแต่เดียวมีเพิ่มไหม ไม่มีเพิ่ม ไอ้สอง ปึ๊บปึ๊บปึ๊บ มาตะเพียนมาแล้วหนึ่ง เพียนมาแล้วหนึ่ง ปึ๊บปึ๊บ มานี่อีกหนึ่งครับ ทางนี้โอ้ครึ่งกระสอบปุ๋ย ไม่รู้ปลาหรือแห่หรอกนี่ปุ๋ยนี่ <laughs> ไตรเลยสิได้นี่เป็นของจีน
นะ
ตราทมเมื่อกี้ได้ไง
เอ๊ะบันมูล
เพียน มีปลาใหญ่หลุดอยู่ตัวหนึ่งครับยังไม่มีใครโดน มีหลุดแหอยู่ตัวหนึ่ง นะครับต้องตามเก็บมันอยู่ใต้อันนี้เยอะมันเป็นโพรงลึกเข้าไปเลยครับ เป็นโพรงลึกไปใต้กระเบื้องอีกชั้นหนึ่ง ฮะ อ้าวพูดเมื่อกี้เองโดนแล้วโดนแล้ว ดูนะครับโอ้ดูตะเพียนกระโดด เซลซะเซลซะ ตะเพียนนินเยอะอยู่ครับแต่มันเป็นโพรง เอายากสงสัยจะได้ต้องสูบอีก สูบแล้วล้างบ่อครับเพราะว่า มีปลาช่อนปลาอะไรอยู่บ้างจะกินพวกลูกปลา เห็นแกบอกนะ โอ้ยยะก็คือเยอะแท้แซวซะเลยปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บเลย จะซ้อนแหแล้วครับ จวดนี่ จะอยู่ให้ไหม งากองเชียร์กิตติมศักดิ์นะครับได้เชียร์มาว่าให้ลุด <laughs> เป็นขวัญใจของทุกคนในบ่อนะครับเชียร์ให้หลุด เอามีกึกกักกึกกักอยู่หรือเปล่าอยู่ไหม อยู่ไหมอยู่ไหม นะครับ เขาเป็นที่รักยิ่งของเพื่อนๆเซียนแหนะครับเวลาโดนปลาเขาก็จะเชียร์ให้ขาด อ้าว เอาเริ่มแล้วครับมันไปแล้วไปแล้วเอาเขารอ กลางแหรอตั้งนานน่ะ
มันคล่อมมันไม่ใช่มันคล่อมอย่างนี้มันติดอยู่อย่างนี้นี่
อ้าว ได้เฮได้เฮครับ ได้ต่อลมหายใจได้เฮกันเอา ตีหางออกแล้วครับ นะครับแต่ว่ากองเชียร์ศักดิ์สิทธิ์ เชียร์ให้ขาดให้หลุดก็ไปจริงๆ เอามาดูตรงมุมนี้ครับเปลี่ยนแหแล้วเป็นโอ้เปลี่ยนแหแล้วเข้าท่าอยู่ครับ อ๋อปลามัน รอดครับรอบแรก มา นี่ มาแล้วครับมาแล้วครับอาฮะ
พูดเลยข้าง
นี่ นู่นหลุดติด
อันไหนหลุดก็ถือว่า
อ๋อเมื่อกี้หลุดครับทีนี้เปลี่ยนแหแล้วครับ มา จะเข้าของใครอีกตัวนี้
ปวดไม่ไหว
ขอบข้าง
อีด้วย
มา นี่มันจะอยู่ในแหเขียวนี่แหละ
วางไปก่อน
มาแล้วครับตอนนี้แหรุมกันมาที่ตรงนี้แล้วจะอยู่พื้นไหนครับ ดันกันมาฝั่งนี้แล้วจะโดนอยู่ผืนไหนเอา ไหน ของใคร อ๋อทำไมคือเก่งแท้ตัวนี้
ก็มีสิก็มีหวังอยู่ครับ ก็ยังมีหวังอยู่
เข้าเหเขียวหรือเปล่าครับ เอาบอกไม่อยู่อีกแล้ว เอาพี่น้องเอา รุมครับรุมกันมาทางนี้แล้ว ขาดแล้ว อ้าว กดขาดอีกแล้วป๊าด ให้เขียวจอมขาด ขาดเพลาไปแล้ว ไอ้ยะไอ้ยะ เอา มีขาดไปอีกแล้วครับ
ไปแล้ว
เอารุมกันแล้วครับรุมกันมาแถวนี้แล้ว เข้าเหไข่ซ้ำไหมซ้ำไหมเอา แม่โว้ย แม่เว้ยอ้าวโดนแหเก่าโดนแหเก่า โอ้ดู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 ไปอีกแล้ว เออ <laughs> อยู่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  เอาอยู่อยู่ อยู่ครับอยู่ครับ เย้อยู่อยู่อยู่ นี่ตรีเข้าอยู่ในเหอีกแล้ว หลุดรอบดึงเข้ามาอีกแล้ว เอาเดี๋ยวไปดูใกล้ๆครับไปดูใกล้ๆเอาแล้วครับมันเป็นที่รักยิ่งของเพื่อนเซียนแหนะครับ <laughs> กองเชียร์อันเป็นที่รักเชียร์ให้แต่ขาด นี่คนที่เขารักเป็นอย่างนี้แหละ
ว่าสักตัวทำไมเอ่ย
ทักโบครับเป็นอะไรเชียร์อยู่คน เอาโอ้
อีนึกว่าใหญ่
เอา โอ้โหกว่าจะเข้าครับหลุดหลายรอบเลยครับ ขึ้นไปแล้วไซส์เกือบ10อยู่ครับ และแล้ว
ก็เป็นของเรา
ของเขาเหมือนเดิม ขาดรอบแรก
แห่ใครโฆษณาแห่อยู่
เดี๋ยวบอกให้แต่ชื่นแล้วแห่
แห่
แหแต่ชื่น
แต่ชื่นโอ้โห
โฆษณาแหจนไม่มีแถมเลย
นั่นแหละ บอกไงว่าให้แกทำแห่ให้คนถ่ายด้วย เอาโน่ ถึง10ไหม
มันน่าจะไซส์เป็ด
8ประมาณ8ครับ นี่ หลุดตั้งไม่รู้ตั้งกี่แหครับหลุดไปหลุดมากันเซลซะกันอยู่ สุดท้ายมาได้คนปล่อยตอนแรก <laughs> เอาคิดว่าน่าจะเป็นตัวใหญ่ตัวสุดท้ายครับ นะก็ มันกันสนุกสนานเชียร์กันแบบนี้แหละครับเซียนแหเวลาหว่านเจอปลาใหญ่ปลาหลุด ความสนุกความมันมันจะเกิดขึ้นกันอย่างนี้แหละได้ลุ้นได้เชียร์ นะครับ ก็ยังเก็บนะครับเก็บฝั่งพวกปลาตะเพียนปลานิลกันต้องไล่เอาครับเก็บยาก มันเป็นโพรง นะครับผม เอา จุใจมากครับมาสวนนี้หวานกัน3บ่อไปเลย นะครับบางท่านไม่ได้ดูก็จะมีคลิปก่อนหน้านี้นะครับ อยู่2บ่อ ก็มีบ่อหนึ่งแล้วก็แถมอีกบ่อหนึ่ง ก็อีกราคาหนึ่งเนี่ยอันนี้ก็เป็นอีกบ่อหนึ่งกับอีกราคาหนึ่ง ก็ประมาณนี้แหละพี่น้องเขาเก็บปลากันแล้วคิดว่าตัวใหญ่น่าจะหมดแล้วเมื่อกี้ตัวสุดท้าย รอติดตามครับรอติดตามคลิปต่อไปเด้อครับคลิปนี้แค่นี้แหละครับ พี่น้องก่อนกลับเขาให้ผมเอาปลากลับหมดนี่ผมไม่เอาผมยิงอ่ะ <laughs> ผมไม่เอาเยอะไปนี่คนอะไรยิงเขาจะให้ทั้งหมดไม่เอา <laughs> เราเล่น ขอบคุณครับพี่น้องนี่ ของฝากไปต้มอีกแล้ว
เอาปั๊บมันจะเอา
โอ้มันนะครับสนุกสนานครับปลาใหญ่พี่น้อง
ใส่ยังไง
แล้วเองจะยกลงได้เปล่า
นะ
โรยเชือกวะ
ไปแล้วไปแล้วรอติดตามบ่อต่อไปครับผม
โรยเชือกไปโรยเชือกไป